มีอีกหนึ่งสายครับ ตอนนี้มาพูดคุยกับเราครับ คุณนิรดาตั้งล้ำเลิศ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมครับ สวัสดีครับ คุณนิรดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตะวัน
ครับ วันนี้ขอโทษด้วยนะฮะ
ค่ะ
แหมถือสายรอนานนิดหนึ่ง
ค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมวันนี้
ค่ะ
วันนี้เห็นบอกว่าจะมีเรื่อง อ่า เรื่องราวดีๆ จะมาพูดคุยกับเราเรื่องรถเข็น
ใช
อื่
ค่ะ
ม อ่ะ เชิญครับ
ขอต้องต้องขอขอบพระคุณบริษัทอะนะคะที่
ครับ
หรือผู้สนับสนุนอ่าท่านใดก็แล้วแต่เนาะที่สนับสนุนวีลแชร์ให้กับคนพิการก็คือคุณแม่
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยอยู่อยู่ที่บ้านคนเดียวอะค่ะก็ก็อยากให้มีอ่ารถเข็นที่แกไว้เดินทางไปไหนมาไหนได้เพราะว่า
อืม อ่า คุณนิรดา ตอนนี้เห็นบอกว่าจะขอบคุณใครใช่ไหม ตอนนี้
ใช่
คนที่บริจาครถเข็นให้กับคุณแม่มาและอยู่ในสายกับเราแล้วครับ ก็คือคุณกิตธนวัฒน์จาวโกนันท์นะครับ
อ๋อ
ท่านเป็น อ่า นายกสมาคมศิษย์พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงส่งเสริมความสามัคคีอยู่ในสายกับเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณกิตธนวัฒน์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับอ่า ตอนนี้คุณนิรดาอยู่กับเราด้วย
ค่ะ
ก็คือเป็นญาติของ เอ่อ คุณแม่เนาะ เป็น เป็น เป็นลูกสาวของคุณแม่ที่ได้
ค่ะ ใช่
รับรถเข็นไปนะครับ อ่ะ เชิญพูดคุยกันได้เลยคุณนิรดา
คุณเอ่อขอบคุณคุณกิตธนวัฒน์มากนะคะที่ทำให้คุณแม่เนี่ยคือมีการเดินทางไปไหนมาไหนที่สะดวกขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เขาอยู่คนเดียวแล้วก็เอ่อลูกสาวมาทำงานกันหมด
คุณกิตธนวัฒน์
ครับผม
กลับไปถึงจะได้กลับไปพาแกไปนู่นมานี่ก็จะได้ใช้รถเข็นของคุณกิตธนวัฒน์เนี่ยค่ะอย่างเป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ
ได้ครับผม ครับขอบคุณมากไม่เป็นไรครับเราด้วยเราร่วมด้วยช่วยกันคนเราไหนนี่เราก็เดือดร้อนเราก็ต้องช่วยไปเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะ
อืม
สังคมทุกวันนี้มันแย่ไงมันไม่ช่วยนี่กันผมก็เลยมาช่วยสังคมครับผม
อืม ค่ะยังไงก็ขอให้คุณกิตธนวัฒน์ร่ำรวยแล้วก็เฮงๆขึ้นไปนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับโชคดีเหมือนกันครับคุณรักษาครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณกิตธนวัฒน์ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ ครับทุกคนครับ
ขอ
คร
โชคดีทุกๆ
ับ
ขอบ
คนครับคุณรักษาทุกคนครับ
ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณนิรดา
ค่ะ
คุณนิรดามีอะไรจะปิดท้ายตรงนี้หน่อยไหม เชิญเลยครับ
ก็ก็จริงๆก็อยากให้สังคมอย่างที่อย่างที่ฟังอ่านายกสุมาลีพูดอะนะคะว่าจริงๆก็อยากให้ช่วยเหลือคนพิการในการที่จะให้โอกาสเขามากกว่าค่ะ
ครับ อืม
ที่อย่างที่ฟังคุณสุมาลีพูดแล้วเราก็รู้สึกว่างานของพี่สุมาลีหรือนวัตกรรมเนี่ยก็คือเป็นภาคีร่วมกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ใช่
นะคะ
ๆ ๆ เมื่อกี้ผมก็เกริ่นถึงมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมด้วยว่าจริงๆแล้วได้ทำงานร่วมกับทางรายการของเรามาโดยตลอดด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เปิ้ลน่ะดีใจที่ว่าแทนคนพิการนะคะว่าโอเคคนพิการเอ่อเขาเรียกว่าที่ขาดโอกาสอะค่ะ
อืมครับ อืม
ได้เข้ามาสู่สู่โอกาสที่มีรายได้มีมีคนสนับสนุนมีคือ ต้องบอกต้องบอกว่ามันเป็นแรงผลักดันให้คนพิการมีงานทำแล้วก็ทำให้สังคมดีขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะที่เป็นกระบอกเสียงให้กับทางคนพิการจริงๆนะคะ
ครับผม ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ ถ้าเผื่อว่ามีงานอื่น
ค่ะ
ๆ นะ การประสานงานอื่น ๆ กับทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เราก็จะได้มาร่วมมือกันต่อไปนะครับคุณนิรดา
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครั บ อา นะฮะ นี่ก็อีกหนึ่งสายนะครับ รวมถึงเขาเรียกว่า อากู๋เมาเนาะ เมื่อกี้นี้คุณกิตธนวัฒน์นะครับ ชื่อยาว ๆ แต่เรียกอากู๋เมาเนี่ย แหม จำง่ายที่สุดแล้ว นะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอยากจะช่วยนะ คนเราในสังคมอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ สังคมมันแย่นะ ผมเองมีอีกหนึ่งแรง อยากจะร่วมด้วยช่วยกัน อยากจะทำงานเพื่อสังคม อยากจะช่วยเหลือ นี่แหละครับ อยากได้คนอย่างอากู๋เมาเยอะ ๆ เลยครับ นะฮะ ทางรายการ เอ่อ สื่ออาสาประชาชนก็ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลดี ๆ เหล่านี้ให้กับ อ่า ท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านได้รับทราบกันไปด้วยเลยนะฮะ เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับ คุณปิติวัฒน์ เตชะเรืองเชาว์เภตรา คุณตูมตามนะครับ ที่ได้มาแปลภาษามือให้กับเราขอบคุณมากนะครับนะครับ
พูดถึงอากูอีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการผลิตจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ อย่าลืมครับ คนดีๆ แบบนี้เราอยากที่จะส่งเสริมคนพิการเราอยากที่จะสนับสนุนนะครับ อากูเมาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างที่เราอยากจะให้นะครับ ทุกๆคนได้เห็นครับว่า
ขอบคุณครับ
ทุกๆคนได้สามารถที่จะเข้ามามี เอ่อ ส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะคนพิการที่ยังขาดโอกาสอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่รายการครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจางแม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ